มัสการครับผม
ครับผมกรารนมัสการปู่
อ่ะกราบนมัสการหลวงปู่
อ่า
ครับผมเนาะ
ครับพี่น้องเอฟ ซี ครับ
พรเจริญพร
ครับผม
อืม
ยักมือละปู่มาอยู่นี่
สายเหนือเนาะครับเนาะ
ปู่สายเหนือครับผม
อืม
อ่าผู้โดมา
วัดป่าสายเหนือ
ครับผม
ไปก็มาประมาณอาทิตย์แหละ
อืม
อาทิตย์หนึ่งแหละเนาะ
อืม
อาทิตย์กูคูแล้วเนาะปู่เนาะ
อาทิตย์นี่แหละ
ครับ
อืมมันอยู่ต่างภูมิเนาะปูเนาะ
มาอยู่ตามภูมิที่แรกเพิ่นก็บ่ให้นี่เพิ่
อืม
ครับ
นะ
นก็เบิ่งเฮาอยู่
โอ้
โอ้งวดเพิ่นบ่ทันให้
เพิ่น
ใหม่ๆเพิ่นบ่ทันให้เจ้าปู่
อืมสิ
บ่แล้วเพิ่นก็เบิ่งเฮาเกินแหละเนาะ
สิอยู่ทนบ่บัดนี้
อืม
เพิ่นเบิ่งอยู่ดีบ่แม่นว่าเพิ่นบ่เบิ่งเด้
อืมอืม ชอบเบิ่งอยู่เตะ
คือกันกับเฮารับลูกจ้างอย่างนี้เนาะแม่น
ใช่
อ
เออครับผม
บ่
ืม
แสดงแสดงว่างวดบ่หันร่องใจ
เออ
อ่า
ลอง
ก็
วันนี้ก็ลองอีกเด้
เออเป็นจังไดปู่คือว่าร้อง
อืม
ย่างก็เป็นในป่าพุ่นต้นกิ้งลงหยาบๆนี่
ฮะ
โอ้
อ้าว
เอาย่ำขึ้นนะเว้นปู
ยามมื้อแลงตะเว้นสิตกดินน่ะล่ะ
โอ
อืม้
ย่างก็ไปไปกวดว่า โอ้นางบนนี่นะมันสิคักตัว
โอ้ว่าสิไปนั่งสมาธิบ่ปู่
อืม
แม่น อยู่ทางใหม่เข้าไปอีกพุ่นนะอยู่
อืม
เออ
ทางเข้าไป
อื มไม่ตายเลยว่าคุณปู
มันเออ
ในเมืองวังบดเนี่ย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในนั้นในความความผันน่ะคือว่า เพิ่นมาจากประเทศจีนเนาะ
ฮะ
เพิ่นมาจากประเทศจีนเลย
ไปครับ
ในความฝันของปู่
อืม
ไปมาครับ
ฝันว่าเพิ่นมาจากประเทศจีนภูมิบ่ปู่เฮ็ดจังได
ภูมิ
ภูมิเพิ่นน่ะ
อืม
อืมภูมิบ้านเฮาเลย
อืม อืม
โอ
เพิ่นมาจากประเทศจีน
้ ก็สมัยโบราณ
แม่น
ลองเบื่อสัมเภามา ตะกี้
อืมประมาณนั้น
อืม
มาหาค้าขาย
อืม
เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ข้างหลัง
อืม
เป็นน้ำอยู่ข้างหลัง
โอ้ยเป็นทาง
อืม
อัน
มาว่าติ
ที่ที่ที่คนนั้นเนาะไอ้เนี่ยที่เฮาเห็น
อ่า
ครับ
อ่าแม่นแม่นของเพิ่นเบิด
โอ้
<laughs> บัดได้แท้โอ้
โอ้มันแทบมันแทบมันนั่นหมายว่าเอ่อคน
อืม
เพิ่น
มาพักอยู่นี่ มาตั้งแคมป์ตั้งอยู่นี่จังซั่นบ่
อืม อ่าอ่าเขาเจ้า
อืมเขาเจ้าก็เลยผู้เสียชีวิตก็เลยฝังไว้นี่จังซั่นน่ะ
มาหาค้าขาย
แม่นแม่นเป็นพวก
อืม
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 คน <laughs> มาได้แท้โอ้โหเป็นอย่างนี้เนาะว่า
โอ้
แต่เฮาเห็นนี่เฮาว่าเป็นพวกธรรมดาจริงๆอืม
ครับผม
ซ้ำบ้านเพิ่นนี่เนาะ
อืมจำบ้านเขาเลย
อืม
อืม
เห็นบ่มันมีคามีหยังนะจำบ้าน
เออ
อื
คาธรรมชาตินี่น่ะบ่ได้แม่น
ม
ครับผม
คาปลูกเด้น่ะ
อืม
ครับ
ตรงไหนมีคาปลาคาหยังนี่เห็น
ปลูกกัน
อืม
ว่าเป็น เอ่อคนคนก็อยู่
อืม
แม่น
เขาเจ้าปลูกแนวอยู่แนวกินเนาะปู่เนาะ
อืม
แม่นเขาก็ปลูก
อืม
นั่นมันมีหวานอันนึงหวาน
บ้าน
เพิ่นว่าจังไดปู่เขาคือ ได้มาคุยกันบ่กับเพิ่น
อ่ะ
กับเพิ่นปู่พุ่ม
เป็นยังไงที่ว่าหกตัวพุทธตัวดิ
คือเป็นเป็นนั่งไปโหนขอเอานี่ล่ะ
อ่า อ
อืม
ที่แรกอะไปขออืยู่อันกกดูอันที่มันหลายต้นเลย
ม
อ๋อครับผมเออ
โอ้
วันนี้มีผู้ชายสี่คน
ฮะ
กินเหล้าบ่ปู้ว่าซั่น
โอ
โอ้
้
โอ้ยบ่กินนี้ว่ะเบิดมานี่บ่เคยกินเหล้าเสียตัว
ครับ
เออ
ส่วนพระ
เอาเลย อืมย่างกายมาเพิ่นน่ะ
กินเหล้า
ครับ
เออ
เป็นร่องเนาะ
โอ้
บ่กินนะอาตมาบ่กิน
พุ่มร่องพุ่มร่องของ
ห้องใส่ได้กินเหล้าบ่ติ
อืมนั่งยืนแก้เสือได้เด้
โอ
ครับ
ผู้ชาย้ นี่ผู้ลำๆนี่
ครับ อืม
หน้าเกงขามผู้หยังนี่
อืม
ครับ
ป้าโทษแค่โทษพี่น้องอืม
กินเหล้าบ่ปู้ว่าซั่นย่างพาดย่างพาดหน้าเข้าไปจัง
เออ
เออ
ซี่ล่ะ
โอ
ครับ
้
สี่คนยืนแก้เสือ
ครับ
เออ
อืม
บ่มีบ่ได้ใส่เสือเด้
ครับ
อืม
บ่มีเสือใส่ติ
อืม
เห็นว่าคนสมัยโบราณนี่บ่ใครมักใส่เสื้อเนาะ
มันก็ค่อยมาใส่เสียกันปะ
อืม
อืมครับ
มันนี่ก็เลยว่าโอ้ บ่ อาตมาบ่ฉันเหล้าว่าซั่นอืมก็เลยย่างกายมามานี่มามาเห็นเถาอันนึงนั่งคือสิแม่นภูมิตัวนั้นแหละ
เออเออเออ
ครับ
อืม
อันบ่อนเพิ่นตั้งศาลนะ
ครับผม
ครับ
โอ้หงตั้งศาล
เพิ่นว่าอืมเพิ่นว่า วันนี้เขาก็สิขายอยู่ว่าซั่น
เออ
อืม
ก็เลยว่าขายหลายปานใด ขาย แปดพัน ว่าซั่น
เออ
บ่มีเงินว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าอย่างนี้
ครับ
ยังยังบ่ทันอยากซื้อ <laughs> ทั้งถึงบ่มีเงินก็เลยว่าอย่างนี้ก็
เออ
อืม
เลยย่างกายไป มันถือได้หรอว่าซั่นผมซื้ออยู่พูนที่แรกว่าซั่นผมเลยนับมันสงสัยสิเวียนอยู่บ่อนสวนยาง
เออ
อืมบ่อนอีสาน
โอ้เพิ่นว่า
เพิ่นอยู่หั่นผู้เดียว
เพิ่นระยับมานี่ว่าติ
เนี่ย
เพิ่นละว่ามันถือเบิดผู้
เพิ่นว่ามันถือเด้แปดพันนั่นว่า
อืม
อืม
เออที่ที่บองหันติ
แม่น
คือมันถือเลยสิ
คือว่ามันถือแปดพันนี่ซื้อเอาโลดเพิ่นจัดเป็นล็อกเป็นล็อกขาย
โอ้แบ่งล็อกไข่
ครับผม เออ
แบ่งล็อกขาย
อืม
มานี่หลังจากหันหลังจากไปขออยู่หัน บ่ครับเลยจะมาต้นสาร
น่ะ
อ๋อ
มาปัดความสะอาดอยู่นี่
ครับ
ไปก็เลยว่าโอ้ โหผู้ขาก็มาอยู่ดนแล้ว แต่มาสงสารลูกหลานมันว่าตาย
อืม
อ่า
แต่ต้นไปต้องทำไปเนี่ยก็ความสะอาด มันนั่งอยู่เป็นคิดได้คิดดีกูมีแปลงนี่แล้ววะเรียกเป็นรูปเบิ่ง
ครับ ครับ
อืม
ขึ้นหกตัวเนี่ย
ป๊าดโธ่
โอ้
ห้าเจ็ดสอง แล้วก็ สองหนึ่งสาม
ฮะ
โอ
อื้ ม
บัดนี้ยังบ่ใครอีกเด้
เออ
อืม
โอ้ยังบ่คักอีก
บ่ใครอีกเข้าไปในผลไปเฮ็ดอันอันที่ว่านั่น
ครับผมไปกดบังที่นั่งสมาธิอ่ะ
อืมที่เขา แม่นไปเฮ็ดทางออกไป
อืม
ครับ
แต่เว้นมันสิตกดินแล้วบัดนี้
อ่า
เลยออกมา ออกมา ไปเข้าไปใหม่ซะเนี่ย
ครับ
อ่า
ไปเข้าไปจุดธูปนี่ก็หมายอะนะ
โอ
ครับ
้
เออเข้าไปฮอดหันนั้นผลจริง ยามตะเว้นก็สิตกดินน่ะบัดนี้โอ้
อืม
ว่าตายตายตาย
ครับ
โอ้ยมันสิบ่เฮ็ดทุ่งกันนะ
เออซุ่มมืดแล้ววะติ
เออออกดีกว่าเว้ยออกมาก็ดีมาใกล้ๆอ๋อเป็น โอ้ ลูกว่าเขาไปหรอกเอาอยู่นี่แหละลูกย่านว่ะ
อืม
เออ
อืม
ลูกที่ไปเดินจงกรมอยู่กุฏิผมว่า
โอ้
ครับ
ก็เลยว่าอย่างที่เลย
ครับ
เอ้ยออกมาก็เลยไปจุด จุดได้ ได้ออกมา สี่ ไม่ สองสองสี่
สองสองสี่
เออมันไปตรงกันกับตัวนี้ตัวนี้มันตัวตัวตัวนี้มันก็ได้ ถ้าแปลงได้ สอง หนึ่งสาม
ครับ
อืม
ถ่ายมันตัวนั้นได้ สองสาม เออกูดูตัวนั้น
อืม
อื
โอ้
ครับ
ม
แสดงว่านี่ เลขสองนี่ชั่วเลย
ครับ
อืม
แต่ว่ามันติดติดตัวใดนั่นน่ะมารู้
ครับผม
เออ เลขสองนี่มาชั่วเลย
ครับ
เพราะเลขเดินของอาตมานี่เลขประจำวันนี่มันแปดสี่สอง
แปดสี่สอง
อืม
แปดสี่สอง
ก็ตรงกันตัวเนาะกับเลขที่ปูจุดถูกได้
เออ
ปูจุดถูกได้สองสองสี่บ่ อืม
นั่นแหละมันมันมันนี่เห็นว่าพอไหวมันไปอยู่เรื่อยได้น้อยมันบ่
ครับผม
ไปไปทุกงวดเลยแหละ อืม มันไอ้ในยาสามตัวเนี่ยมันสิไปมันสิไปติดตัวหนึ่ง ติดตัวหนึ่งบ่บ่ล่างกับบนบ่บนกับล่างนะ
ครับ
แต่ว่าอาตมาที่ที่มากแน่ๆเนี่ยคือสองเลยว่าถูกไหม
ครับ
อืม
สองหนังนั่นนะบนปัวพันธงเด้อแต่ว่าสองหนังมามาช่วงนี้
อืม
จะบอกไปแล้ว บอกเขาว่า อันบ่มีตัวซื้อให้ซื้อเลขสงกรานต์เด้อ
อืม
สงกรานต์ตัวไหนล่ะว่า
อืม
คนปาจีนนะ
อืม
แล้วมีตัวไหนแล้วเลขวันที่สิบสองสิบสามไม่ใช่เหรือว่า เลขสงกรานต์
อื ม
แต่มาเข่าแต่มาเข่าตัวนี้ตัวปู มาเข่าตัวนี้ตัวเนาะ
อืม
คือ
อืม
อืม
เรียกแต่พิจารณาเอาก็มัน
จุดธูปไปตัวแล้วกับปู
สองสองสี่
อืม
สองสองสี่สี่สองสอง มันมันบนมันบนหนาบนหลังเลย
อืม
บนหนาบนทางอะไรเนี่ย ดีกัน สองสองเคยเอานะ สองสองหนึ่งมันบอกส่ง
ครับ
อืม
แปดศูนย์นี่
อืม
แปดศูนย์นี่
แต่วันนี้คือสองตัวตัว
เอ้าขายคนบ่ขายที่แล้วมันถือแล้วนะ
โอ้ โอ้ถือแล้ว
อืม
เออ
แปดแปดพันบาท
เออแปดพันบาทนี่
คือสิหลายเนี่ย
อืม
เอามันถือได้ปูตัวนั้น
ว่า
เออ เออมันถือตัวนั้นดิมันว่ามันถือเนาะ
อืมมันถือได้ทีที
เออมันถือแล้วที่ที
อืม
นั่นแหล้ว
อีกแล้ว
อืมให้ผมมันใจผมมันใจแปดศูนย์นี่เดี๋ยวนี้
อ่า
ว่า
เพราะว่าเพิ่นว่ามันถึกแล้วก็
เออเพราะว่ามันถือแล้วนี่
อืม
เห็นว่า
ครับผม
มันถึกแล้วเพิ่นว่าอยู่
อืม
เป็นจะขายให้อาตมาอาตมาบ่มีเงิน
นั่นแหละ
อ่า
ก็คือว่ามันถือก็แห้งแล้วเนาะ
อืม
มันก็สิแม่นตัวนั้นเลย
อืม
เออ
หมู่เจ้านี่ก็ได้เนาะเออ หลายเรื่องเลย
อืม
อืม หาก็แล้วแต่อันผู้ผู้ ผู้มักกระจัดผู้คัดกับพานเท่านั้นเลยเนาะอืม
ครับแม่น
อ่า
เพราะว่าพุ่มอยู่หันบ่แม่งเด้ ให้ถือตั้งหกขาบ่ได้เพิ่นนวลให้ถือสักเลขสองตัว
แม่นบ่
ครับพุ่มอยู่หันเพิ่นให้ถือครับ
มาหันนะ
ครับพุ่มเป็นมองซัน
อืม
อืม
ก็พูดบนสายนั่นน่ะเดี๋ยวนี้นะ
ครับนั่นแหละ
อืม
มองหันว่าเพิ่นว่าสิขายที่ให้ปู
แม่น
นั่น
มันจัดเป็นล็อกไว้แล้วเนี่ยหลายวันเนี่ยนะรอดตายมากนะ
เออ แปดพันมันถึกแล้วว่าซั่น
มาห่วง
มันถึกก็ได้ว่าซั่นน้อยสิเอาจังได๋ซั่นเนาะ
อืม
จากแล้ว
ให้พระท่านต้นตี
เออ
อืม
โอ้คำว่าผู้ไปเห็นอยู่ เออ ตัวนี้เป็นเลขหกตัว
อืม ห้าเจ็ดสอง อืม
สามตัวตัวเล็กหกตัวตัวเล็กกับปู
ห้าเจ็ดสอง
อ่าเจ็ดสอง
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
อืม
วิ่งสงกรานต์พอดี
อืม
ได้กลับไปปู สามหนึ่งสองสองเจ็ดห้า
อืม บ่รู้แล้ว
เลขหนึ่งสามนี่ผมมักผมผมบอกแล้วผมมักตัวกลับอีกแล้วสองเจ็ดห้า
ครับผมสำหรับ
เออ
ก็แล้วแต่ไปมันไหนเนาะ
ปู่ธุดงค์สายเหนือครับผม
มันไหนแบบนั้นเนาะ อย่างนี้ก็นั่งอยู่ดี
อื ม
ว่าตัวเน้นๆนี่ผู้เน้นตัวได้ปู
สอง
มักสองที
อืม
สองจากวันที่ไปติดกับตัวใด
อืม
สิบสอง
สอง
สองสองสี่เนี่ย
ตี อืม
สองหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าครับผมเนาะ
ครับ
เลยสอง
ตอนนี้เราครับผมสำหรับแนวทางปู่ธุดงค์สายเหนือครับ
สองสองสี่ สองสามตัวนี่ก็สองตัวนี่แปดศูนย์ตัวเดียว
สองสองสี่
อืม
อ่า
แล้วก็สี่สองสอง
นะ อ่าเลขหกตัว
อืม
สองสองสี่
ครับผม
สิบสี่ ไปกลับเอา